สวัสดีครับท่านผู้ชมครับในตอนนี้เนี่ยผมจะมารายงานนะครับเรื่องราวเกี่ยวกับชอนดิดดี้นะครับซึ่งเป็นเรื่องราวของเขาที่กำลังสู้คดีอยู่ณชั้นศาลอยู่ณขณะนี้นะครับแล้วก็ล่าสุดนะครับคนที่ออกมาเป็นพยานนะครับเป็นพยานปากเอกเลยนะครับที่มาเป็นหลักฐานชิ้นสำคัญนะครับว่าชอนดิดดี้เนี่ยจะติดคุกแบบตลอดชีวิตเลยไหมจะโดนข้อหากระทงนี้ไหมเพราะว่าตัวเขาเนี่ยไม่ว่าจะโดนข้อหาทำร้ายร่างกายนะครับไม่ว่าจะเป็นการล่วงละเมิดนะครับแล้วก็การค้ามนุษย์การอะไรอย่างเงี้ยครับเยอะแยะมากมายเนี่ยพยานปากสำคัญตอนนี้นะครับคนที่ออกมาให้ข้อมูลนะครับก็คือคุณแคสซี่เวนทูล่าซึ่งเธอเนี่ยเคยคบหาแล้วก็เป็นแฟนกับชอนดิดดี้เนี่ยมาตั้งแต่ปี สองพันเจ็ด จนถึงปี สองพันสิบแปด โดยในตอนแรกเนี่ยต้องย้อนกลับไปนะครับเมื่อช่วงประมาณปี สองพันยี่สิบสาม คือประมาณ สอง ปีที่แล้วเนี่ยตัวคุณแคสซี่เนี่ยออกมาฟ้องดิดดี้นะครับว่าโดนทำร้ายร่างกายโดนล่วงละเมิดนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยครับซึ่งหลังจากที่เธอฟ้องนะครับผ่านไปไม่เกินหนึ่งวันครับไม่เกิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเนี่ยก็ได้มีการทำการยอมความกันว่าแบบเฮ้ยขอถอนฟ้องได้ไหมขอให้เธอมาถอนฟ้องได้ไหมอย่ามาอย่ามาฟ้องกันให้เรื่องนี้จบแบบเงียบๆซึ่งตรงนี้มีรายงานมานะครับว่าชอนดิดดี้เนี่ยได้เอาเงินให้เธอมูลค่ากว่า ยี่สิบ ล้านดอลลาร์สหรัฐนะครับเพื่อทำการยอมความครั้งนั้นตัวเธอเองเนี่ยก็บอกว่าเธอได้รับการชดเชยแล้วเออโอเคเธอรู้สึกเจ็บปวดก็จริงเธอต้องการเยียวยาจริงๆแต่ว่าในเมื่อเรื่องมันผ่านไปแล้วก็ขอให้จบกันไปเพราะว่าเธอแบบเหมือนตกลงกับชอนดิดดี้กันได้เรื่องนั้นก็เหมือนจะจบไปทีนี้พอผ่านมาปีหนึ่งครับอยู่ดีๆเนี่ยทาง ซี เอ็น เอ็น เนี่ยก็ได้เผยภาพคลิปนะครับเป็นคลิปกล้องวงจรปิดนะครับที่ตัวชอนดิดดี้เนี่ยไม่ว่าจะเป็นทั้งเตะนะครับไม่ว่าจะเป็นการจับตัวตัวคุณแคสซี่อย่างรุนแรงนะครับอยู่ในโรงแรมนะครับเผยภาพมาคือแบบโอ้โหมันดูแบบดูรุนแรงมากจนทุกคนตกใจนะครับซึ่งเหตุการณ์นั้นน่ะเกิดเมื่อปี สองพันสิบหก ดังนั้นเนี่ยไอ้เรื่องของคดีความของชอนดิดดี้ก็เลยถูกรื้อขึ้นมาแล้วก็มีการสืบสวนสอบสวนว่าเฮ้ยชอนดิดดี้จริงๆแล้วเนี่ยเขากระทำการอะไรบ้างจนสุดท้ายเนี่ยชอนดิดดี้ก็โดนจับนะครับด้วยข้อหาต่างๆอย่างเช่นการจัดปาร์ตี้ป้าป้าป้าหมู่นะครับปั๊บปั๊บปั๊บเนี่ยเข้าใจตรงกันเนาะคือปาร์ตี้ปั๊บปั๊บปั๊บหมู่เนี่ยเขาถูกเรียกว่า freak out ครับซึ่งตรง freak out ตรงนี้เนี่ยมันก็แบบโหดังมากเพราะว่าเขาบอกว่าเป็นปาร์ตี้ที่มีทั้งความรุนแรงแล้วก็ป้าป้าป้าแล้วมีทั้งสารเสพติดนะครับรวมไปถึงนะครับมีคนดังเยอะแยะมากมายนะครับในวงการฮอลลีวูดหรือแม้แต่คนดังระดับโลกเนี่ยเข้ามาร่วมด้วยซึ่งหนึ่งคนในนั้นที่ตอนนั้นค่อนข้างได้รับความตกใจก็คือตัวเลบรอนเจมส์แต่ว่าเหมือนกับว่าเลบรอนเจมส์ตอนนั้นบอกว่ามันเป็นแค่ข้อสงสัยเฉยๆครับว่าเลบรอนเจมส์ได้มาร่วม freak out หรือเปล่าเพราะว่าเลบรอนเจมส์เคยพูดนะครับว่าปาร์ตี้ของชอนดิดดี้เนี่ยโอ้มันสุดยอดมากเลยอ่ะมันไม่เหมือนที่อื่นมันไม่มีใครเหมือนเลยอะไรอย่างเงี้ยครับเขาก็เลยสงสัยแต่ว่าสุดท้ายเนี่ยเหมือนกับว่าสืบกันไปสืบกันมาก็บอกว่าเอ้ยปาร์ตี้เนี่ยมันมีสองแบบนะมันมีปาร์ตี้แบบว่าแบบแรกก่อนแบบธรรมดาทั่วไปก็สนุกกันธรรมดาแล้วก็ปาร์ตี้ลับที่เอาเฉพาะบุคคลที่รู้เรื่องราวคนที่แบบถูกคัดสรรมาแล้วเท่านั้นถึงจะร่วมปาร์ตี้นี้ที่เรียกว่า freak out ทีเนี้ยทั้งหมดทั้งมวลนี้นะครับเป็นสาเหตุทำให้ชอนดิดดี้ถูกจับแล้วทีเนี้ยคำถามก็คือว่าเอ๊ะและหลักฐานทั้งหมดอ่ะมันมีอะไรบ้างยังไงต้องมาตรวจสอบอีกทีและตอนนี้ก็อยู่ในขั้นตรวจสอบอยู่ชั้นศาลและตอนนี้อย่างที่ผมบอกไปครับว่าเขาก็มาทำการพูดคุยกันและพยานปากเอกก็คือแฟนเก่าอย่างคุณแคสซี่เนี่ยคุณแคสซี่แกออกมาเปิดเผยกับศาลนะครับอันนี้คือคำให้การนะครับนี่คือคำให้การในศาลนะครับไม่ใช่การรายงานข่าวไม่ใช่การสัมภาษณ์อะไรนะครับเธอพูดกับศาลเลยครับว่า ตั้งแต่คบกันนะครับเริ่มคบกันเมื่อปี สองพันเจ็ด เนี่ยตัวชอนดิดดี้เคยชกนะครับเคยต่อยเข้าไปนะฮะที่บริเวณศีรษะของเธอจนเธอเนี่ยล้มลงกับพื้น ซึ่งเป็นพื้นของรถนะไม่ใช่พื้นแบบไม่ใช่พื้นปูนพื้นอะไรนะคือนั่งอยู่ในรถอะแล้วก็โดนต่อย ผมไม่แน่ใจว่าน่าจะหมดสติแล้วก็แบบล้มลงไปเลยหรือเปล่าแล้วก็ต่อมาอีก สอง ปีในปี สองพันเก้า เนี่ยชอนดิดดี้กับตัวคุณเคสซี่เนี่ยได้มีโอกาสนั่งรถร่วมกันนะครับนั่งอยู่แถวเบาะข้างหลังแถวสองใช่ไหมแล้วข้างหน้าเนี่ยก็มีบอดี้การ์ดข้างหน้าบอดี้การ์ดเสร็จปุ๊บอีกฝั่งหนึ่งก็เป็นคนขับ ในช่วงนั้นเหมือนมีปากเสียงกันหรืออะไรสักอย่างนี่แหละครับดิดดี้ได้ทำร้ายร่างกายเธอเป็นระยะเวลากว่า สิบ นาที เธอถูกกระทำร้ายร่างกายถูก practice ถูก practice practice แปลว่าอะไรแปลว่าซ้อมถูกไหมผมจะขอใช้คำเลี่ยงกันแล้วกันนะครับเพื่อที่มันจะไม่ถูกแบนหรืออะไรก็แล้วแต่นั่นแหละเธอถูก practice เข้ามาจังหวะนี้ป้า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 เธอเองก็ไม่ไหวเธอพยายามจะหนีครับเธอเปิดประตูรถออกหนีโอ้ยอยู่นี่แล้วดิดดี้ก็นั่งอยู่บนรถแล้ว ไปบอดี้การ์ดไปจับมาเธอบอกว่าเธอหลบหนีออกมาจากรถใช่ไหมสุดท้ายอ่ะเธอก็ถูกบอดี้การ์ดจับเอาไว้ครับกลับให้มานั่งบนรถเหมือนเดิมแล้วดิดดี้ก็แบบอือหนีเหรอหนีเหรออะไรเงี้ยครับจนเธอเนี่ยมีสภาพหน้าที่แบบว่ามีเลือดมีตาบวมนะครับเธอบอกว่าเธอดูแย่มากเธอส่องกระจกแล้วโอ้โหทำไมโดนขนาดนี้มันหนักถึงขั้นว่าบอดี้การ์ดของชอนดิดดี้เนี่ยมีคนนึงเนี่ยถึงกับน้ำตาไหลเลยนะครับเพราะว่าสงสารตัวเธอมากแบบว่าทำไมเธอโดนขนาดนี้ทำไมโดนหนักจังเลยอ่ะคืองานก็ต้องทำคือแบบก็ไม่กล้าขัดตัวชอนดิดดี้เหมือนกันแต่เห็นสภาพของคุณเคสซี่แล้วแบบโห คิดดูดิขนาดบอดี้การ์ดเป็นผู้ชายอ่ะยังร้องไห้เลยนะท่านผู้ชมนะคิดดูดิว่ามันจะหนักขนาดไหนนะครับเธอบอกว่าเธอเนี่ยตอนที่คบอยู่กับชอนดิดดี้ในช่วงนั้นอ่ะเธอรู้สึกไม่ปลอดภัยเลยเธออยากจะเลิกคบกับชอนดิดดี้มากแต่ว่าก็ทำไม่ได้เพราะว่าอะไรเพราะตัวชอนดิดดี้ขู่บังคับเธอครับว่าถ้าเธอไปแฉเรื่องนี้กับใครเรื่องที่โดนทำร้ายหรืออะไรก็แล้วหรือไปบอกกับแม่เธออะไรเงี้ยครับตัวชอนดิดดี้ขู่ว่าจะไม่รับประกันความปลอดภัยของแม่เธอนะโอ้โหเอาแล้วไงเธอเคยบอกนะครับว่าเธอเนี่ยไม่กล้าบอกแม่ของเธอกับเรื่องราวที่เกิดขึ้นเพราะว่าหนึ่งเธอรู้สึกอายสองเธอไม่อยากให้แม่ของเธอตกอยู่ในอันตรายครับถ้าหากว่าแม่ของเธอรู้เรื่องนี้แล้วก็โอ้โหแม่ไม่รู้จะโดนอะไรบ้างเพราะว่าอย่างที่เราทราบกันดีครับว่าก่อนหน้านี้เนี่ยก่อนที่จะโดนจับเนี่ยตัวชอนดิดดี้คือผู้ทรงอิทธิพลมากเขามีเงินเยอะมากแล้วก็มีอำนาจเยอะมากๆนะครับที่สหรัฐอเมริกาเนี่ยดังนั้นเนี่ยเธอเลยไม่กล้าครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ยถ้าเราย้อนกลับไปเนี่ยตัวคุณเคสซี่เองเคยบอกด้วยนะครับว่าชอนดิดดี้เนี่ยคือเบื้องหลังของการที่แฟนเก่าของเธอนะครับแฟนเก่าของเธอชื่อชื่อว่าคิดคัดดี้โอ้โหชื่อคล้ายๆกับดิดดี้เหลือเกินเป็นแรปเปอร์ที่ชื่อว่าคิดคัดดี้ก็รถระเบิดขึ้นมาซึ่งเธอบอกว่านี่แหละตัวดิดดี้นี่แหละอยู่เบื้องหลังของรถระเบิดอันเนี้ยดังนั้นเนี่ยเธอก็แบบโอ้ยขนาดว่าแฟนเก่ายังโดนขนาดนี้นี่แม่กูจะเหลือแล้วเธอก็เลยไม่กล้าพูดเรื่องนี้ออกมาครับสุดท้ายเนี่ยเธอก็เลยผมก็ไม่แน่ใจว่าเธอต้องจำยอมหรืออะไรนะครับเพราะว่าตามข่าวเนี่ยบอกว่าเธอเนี่ยคบคบเลิกเลิกกับชอนดิดดี้มาเนี่ยเป็นระยะเวลากว่า สิบเอ็ด ปีนะครับตั้งแต่ปี สองพันเจ็ด จนถึงปี สองพันสิบแปด และตัวเธอเองก็บอกว่าตอนที่เธอคบกับชอนดิดดี้ใหม่ๆตอนนั้นเธอเพิ่งจะอายุแค่ยี่สิบเอ็ดครับเธอยังเป็นวัยรุ่นเธอยังไม่รู้เรื่องภาษีภาษาอะไรมากคือตอนแรกคบกับชอนดิดดี้ด้วยความแบบคิดว่าดิดดี้มันเท่เรื่องอะไรอย่างเงี้ยแต่พอมารู้ความจริงโอ้โห จะออกก็ออกไม่ได้อย่างเงี้ยครับนะครับแล้วก็เธอก็บอกด้วยนะครับว่ามีครั้งหนึ่งที่เหมือนกับว่าทีมงานของตัวชอนดิดดี้เนี่ยสงสารเธอมากจนแบบคือพาให้เธอหนีไปอยู่ในโรงแรมนะครับในที่ลอนดอนนะที่ประเทศอังกฤษเลยนะครับเหมือนตอนนั้นแบบสภาพเธอแบบโดนทำร้ายเยอะมากจนแบบไปพักก่อนไปพักร่างกายก่อนหนีไปนี้ก่อนแล้วก็อย่าติดต่อกับใครนะห้ามติดต่อกับใครเลยเด็ดขาดแต่ไม่ว่าดิดดี้เนี่ยจะทำร้ายร่างกายเธออย่างไรเนี่ยเธอบอกว่าหัวเธอนี่ปูดขึ้นมาเป็นลูกมะนาวเลยใต้ตาแบบเขียวโดนชกอะไรเงี้ยครับดิดดี้ก็บังคับให้เธอเนี่ยแต่งหน้าให้หนาๆเข้าไว้เพราะว่าอะไรเพราะว่าดิดดี้เขามีลูกครับแล้วดิดดี้เนี่ยไม่ต้องการให้ลูกเนี่ยตกใจกลัวไม่อยากให้เธอเห็นในสภาพนี้เดี๋ยวสงสัยว่าเกิดอะไรขึ้นเลยบอกว่าเคสซี่แต่งหน้าให้หนาเข้าไว้ปกปิดแผลทั้งหมดที่มีลูกจะได้ไม่เห็นโอ้โหเพื่อนชายพี่ทำหนักขนาดนี้ไงปกปิดเลยเหรอเด็กก็น่าจะเห็นแหละผมไม่รู้ยังไงแต่ผมคิดว่าถ้าหนักขนาดถึงขั้นบอดี้การ์ดร้องไห้เห็นแล้วร้องไห้เนี่ยผมคิดว่ามันน่าจะหนักจนแบบเครื่องสำอางน่าจะเอาไม่อยู่นะครับแล้วนอกจากเรื่องของการทำร้ายร่างกายเนี่ยมันยังมีเรื่องของการที่บังคับนะครับให้เธอเนี่ยไปปาร์ตี้แล้วก็มีป้าป้าป้าบนะครับกับคนอื่นซึ่งอันนี้ตัวเคสซี่ได้ออกมาเปิดเผยกับทางชั้นศาลนะครับว่าเธอได้เข้าร่วมกิจกรรมปาร์ตี้ป้าป้าป้าหรือที่เรียกว่า freak out เนี่ยหลายครั้งซึ่งโดนตัวชอนดิดดี้เนี่ยบังคับนะครับไอ้ปาร์ตี้ freak out เนี่ยนอกจากจะมีคนดังอะไรด้วยแล้วเนี่ยมันยังมีคนที่เขาขายบริการทางเพศมีผู้หญิงที่เขาขายบริการทางเพศเธอบอกว่าเธอเนี่ยต้องมาร่วมปาร์ตี้นี้แล้วก็ทำให้เธอเนี่ยติดเชื้อนะครับทางเดินปัสสาวะบ่อยครั้งเยอะมากนะครับแล้วก็เธอเองเนี่ยยังจะต้องเสพสารเสพติดนะครับที่ดิดดี้เป็นคนจัดหามาให้อีกแล้วเธอยังเล่าว่ามีช่วงหนึ่งนะครับตอนนั้นเธออายุ ยี่สิบเก้า ปีแล้ววันนั้นเป็นวันเกิดเธอเธอกำลังฉลองปาร์ตี้วันเกิดนะครับกับเพื่อนๆอะไรเงี้ยดิดดี้ก็โทรมาครับแล้วก็บังคับให้เธอเนี่ยออกมาจากงานปาร์ตี้เลยไม่ต้องฉลองแล้ววันเกิดเนี่ยมาร่วมปาร์ตี้ freak out ดีกว่ามามึงมานี่เธอที่กำลังแบบว่าเออครบรอบยี่สิบเก้า ปีเต้นอยู่ here we go ป้าป้าป้ากำลังฟังเพลงแบบวัชรวลีอยู่เลยบนท้องฟ้าไม่มีอะไรแน่นอนดิดดี้โทรมาเปลี่ยนจากวัชรวดีเป็นแบบ oh no ผมไม่รู้จะใช้เพลงอะไรดีครับเธอบอกว่าเธอต้องออกจากงานปาร์ตี้วันเกิดของตัวเองเพื่อไปร่วมปาร์ตี้ freak out แล้วตัวคุณแคสซี่ยังบอกด้วยนะครับว่าตัวชอนดิดดี้เนี่ยบังคับนะครับให้เธอเนี่ยทำนู่นทำนี่ไม่ว่าจะมีการร่วมรักนะครับกับชายขายบริการซึ่งชายขายบริการเนี่ยก็เคยแบบว่าปัสสาวะใส่เธอโดยที่เธอเนี่ยอ้าปาก รองรับเอาไว้กูจะโดนแบนไหมเนี่ยแล้วก็ในชั้นศาลเนี่ยเขาบอกว่ามันมีภาพอันนี้นะครับคือตอนที่ชอนดิดดี้จ้างชายขายบริการมาให้ป้าป้าป้ากับคุณเคสซี่เนี่ยชอนดิดดี้ได้ถ่ายคลิปเก็บเอาไว้ด้วยนะครับแล้วก็ในชั้นศาลเนี่ยได้ทำการแคปภาพบางส่วนจากคลิปนั้นนะครับมาเปิดในชั้นศาลให้ดูจากรายงานนะครับเขาบอกว่าบรรดาลูกขุนนะครับไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงผู้ชายอะไรอย่างเงี้ยครับต่างก็แบบตกใจแล้วก็เอามือจับหน้าอกโอ้โห แบบถอนหายใจด้วยความตกใจครับจับแบบนี่เธอโดนขนาดนี้เหรออะไรอย่างเงี้ยนะแล้วก็ทีนี้ในวันที่ สิบสอง พฤษภาคมที่ผ่านมานะครับก็ได้มีการเบิกตัวพยานซึ่งเข้าใจว่าน่าจะเป็นคนนี้นะคนนี้น่าจะเป็นชายขายบริการที่มาปาปาปาบกับคุณเคสซี่นะครับเขาชื่อว่าคุณแดเนียลฟิลิปครับคุณแดเนียลฟิลิปบอกว่าเขาได้รับเงินค่าจ้างจากการมาป้าป้าป้าบเนี่ยประมาณ เจ็ดร้อยถึงหกพัน ดอลลาร์สหรัฐนะครับกับแฟนของ DIDDY นั่นคือคุณเคสซี่นั่นเองในขณะเดียวกันระหว่างที่สองคนกำลังป้าป้าบุบฟาบบุบบ้าบกันอยู่เนี่ยชอน DIDDY ก็หลบไปอยู่มุมห้องอย่างนี้อย่างนี้ให้ผู้ชมสองคนเนี่ยอยู่ตรงนี้อันนี้คุณฟิลิปนะฮะอันนี้คุณเคสซี่พอสองคนนี้อยู่คู่กันเสร็จปุ๊บ DIDDY ก็ไปอยู่มุมห้องตรงนี้นะครับแล้ว DIDDY ก็เริ่มทำการซึบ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 ทำร้ายร่างกายต่อยท้องตัวเองแล้วก็ดูสองคนนั้นเนี่ยนั้นกันอยู่ตัวคุณฟิลิปบอกว่าจริงๆแล้วคุณเคสซี่เนี่ยไม่ได้ชื่นชอบอะไรแบบนี้เลยแต่ว่าก็มีบางครั้งนะครับมีบางครั้งที่คุณเคสซี่เนี่ยมีอารมณ์ร่วมพอมีอารมณ์ร่วมเสร็จปุ๊บเนี่ยคุณเคสซี่เนี่ยก็ไปจูบกันกับคุณฟิลิปไป kissing กันแล้วระหว่างที่กำลัง kissing กันเนี่ยชอน DIDDY ที่นั่งอยู่ตรงนี้นะครับต่อยท้องตัวเองอยู่ก็ลุกขึ้นมาแล้วก็เดินมาหาสองคนนี้เดินมาแล้วก็พูดว่าฉันดีใจนะที่สองคนเธอเนี่ยเข้ากันได้ดี <laughs> นะคุณฟิลิปบอกว่า DIDDY เนี่ยมักจะใช้ baby oil ครับแล้วก็มาราดตัวใส่สองคนนี้หรือว่าให้สองคนนี้ใช้ baby oil แบบเททั่วตัวแบบให้สองคนนี้แบบมันเยิ้มแบบจะได้ดูสะท้อนแสงเปล่งประกายแล้วก็คุณฟิลิปบอกว่า DIDDY บางครั้งนะครับก็จะให้ทั้งสองคนนี้เนี่ยเล่นแบบสวมบทบาทเป็น role play นะครับแบบสมมุติเป็นแบบอาจจะสมมติเป็น Tom and Jerry อย่างเงี้ยอันนี้ผมผมสมมุติขึ้นมาเฉยๆนะไม่รู้สมมุติเป็นอะไรอาจจะเป็นตำรวจกับโจรไล่จับกันแล้วก็บึ้มบึ้มบึ้มแล้วก็เป็น Tom and Jerry ไล่จับกันแล้วก็บึ้มบึ้มบึ้มอะไรอย่างเงี้ยหรือเปล่าอันนี้ผมไม่แน่ใจและนอกจากนี้นะครับในการให้คำนะครับคุณฟิลิปบอกว่า DIDDY เนี่ยก็ทำการบันทึกภาพเอาไว้นะครับที่สองคนกำลังป้าป้าป้ากันอยู่แล้วก็มีการถ่ายบัตรใบขับขี่นะครับถ่ายบัตรประชาชนนะครับของคุณฟิลิปเอาไว้เพื่อเป็นหลักฐานนะครับแต่ว่าคุณฟิลิปรู้เลยครับว่านั่นคือการขู่ว่าแบบถ้าเรื่องนี้แพร่งพรายออกไปนะถ้าใครรู้เรื่องนี้นะมึงโดนนะครับโอ้โหมันก็เลยแบบแม่ ทำไมมันมาอะไรขนาดนี้แต่เดี๋ยวก่อนท่านผู้ชมก่อนที่เราจะไปด่า DIDDY ขนาดนั้นเนี่ยมันมีการสวนกลับเพราะว่าระหว่างการไต่สวนนี้นะครับมันก็ผ่านกินเวลาไป สามสี่ วันเนาะมันมีโอกาสที่ทางฝั่งทนายนะครับของคุณชอน DIDDY เนี่ยได้โต้กลับทุกข้อกล่าวหามาเหมือนกันแล้วมันมีอยู่จังหวะหนึ่งครับที่ทนายความของคุณชอน DIDDY บอกว่าโดยทางทนายนะครับบอกว่าชอน DIDDY เนี่ยถูกจับในเดือนกันยาปี สองพันยี่สิบสี่นะครับแล้วก็ถูกตั้งข้อหาไม่ว่าจะเป็นทางการค้ามนุษย์นะครับเพื่อป้าป้าป้าบแล้วก็การสมรู้ร่วมคิดการก่อตั้งองค์กรอาชญากรรมนะครับแล้วก็พาผู้อื่นเนี่ยไปทำการค้าประเวณีนะครับแบบค้าผ่านต่างประเทศหรือว่าติดต่อให้จัดสรรหาให้มีอะไรอย่างเงี้ยครับซึ่งทุกข้อกล่าวหาเนี่ยทนายของชอน DIDDY บอกว่าขอปฏิเสธหมดเลยมันไม่ใช่เรื่องจริงนะครับแล้วก็บอกว่าอ่าอันนี้อันนี้ทนายนะทนายนะแล้วทนายเนี่ยเท่าที่ผมอ่านมาเนี่ยทนายเนี่ยเป็นผู้หญิงนะครับทนายชื่อว่าคุณแอนนาโอ้โหชื่อมันไม่ใช่ภาษาอังกฤษซะทีเดียวชื่อคุณแอนนาเอ็มเอสเตโตโอเวอร์แอนนาเอ็มเอสเตเวโออ่านะครับคุณแอนนาเอ็มเอสเตเอโวเนี่ยแกบอกนะครับว่าเรื่องนี้เนี่ยมันมีความแปลกๆอยู่แล้วเธอก็จะพิสูจน์หลักฐานให้ดู โดยตอนนี้นะครับทนายของทางฝั่ง DIDDY ได้ยืนยันกับคณะลูกขุนทั้งหมดคือคณะลูกขุนเนี่ยคือคนที่มาดูในศาลใช่ไหมแล้วก็เป็นพยานเนี่ยมีสี่คนเป็นผู้หญิงแล้วก็มีแปดคนเป็นผู้ชายนะครับบอกว่าเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยไอกิจกรรมปาร์ตี้ Freak Out เนี่ยที่มีการป้าป้าป้าหมู่เนี่ยมันไม่ได้เกิดจากการบังคับแต่มันเกิดจากการสมยอมเกิดจากความสมัครใจ DIDDY ไม่ได้ไปบังคับใครทั้งนั้นแล้วเธอก็โชว์ข้อความครับของคุณเคสซี่เนี่ยที่บอกว่าโดนบังคับโดนบังคับเนี่ยมันมีข้อความที่คุณเคสซี่คุยกันกับ DIDDY ครับเมื่อปี สองพันเก้า ครับว่าเธอเนี่ยเต็มใจแล้วก็พร้อมนะครับที่จะไปร่วมปาร์ตี้ Freak Out คือจากรูปภาพในข้อความที่เขาแคปมานะครับมันเป็นข้อความที่คุณเคสซี่เนี่ยส่งข้อความหา DIDDY ว่า I already to freak off ซึ่งมันหมายความว่าไงมันหมายความว่าคุณเคสซี่เนี่ยบอกว่าฉันพร้อมที่จะไปปาร์ตี้ freak off เสมอนะรวมไปถึงยังมีสัญลักษณ์ LOL ก็คือหัวเราะนะครับฮ่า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 เหมือนบ้านเรานี่แหละแล้ว DIDDY ครับก็ตอบกลับเธอว่าเธออยากจะไปวันไหนล่ะน้องสาวเธอบอกฉันมาได้เลยเธอเลือกวันได้เลยหรือว่าตั้งชื่อวันมันเลยก็ได้นะตั้งชื่อวันก็แบบสมมุติว่าอาทิตย์หน้าเราจะไปไอ้ freak off ปาร์ตี้ freak off นี่ก็แบบ freak off day หรืออาจจะเป็นแบบว่าวันป้าป้าป้าของเราอาจจะตั้งชื่อวันนั้นเอาไว้เพื่อตั้งตารอดังนั้นเนี่ยอุ้ยมันมีข้อความนี้ขึ้นมาเนี่ยเท่านั้นยังไม่พอนะครับคุณทนายความแอนนาเนี่ยยังส่งข้อความนะครับที่ DIDDY เนี่ยคุยกับคุณเคสซี่อย่างสม่ำเสมอด้วยนะครับบอกว่าซึ่งในภาพที่แคปมานะครับมันยังมีส่วนที่บอกว่า DIDDY เนี่ยส่งข้อความไปว่าฉันอยากให้เธอแบบว่าเร่าร้อน I want you to get real hot hot แบบมีตัว T สองตัวแบบถ้า hot เฉยๆก็คืออยากให้เธอ hot ใช่ไหมแต่ถ้า hot สองตัวคือแบบอยากให้เธอแบบเร่าร้อนสุดๆไปเลยนะครับในขณะเดียวกันคุณเคสซี่ก็ตอบกลับมาครับบอกว่าฉันก็เช่นเดียวกันฉันหวังว่าปาร์ตี้ครั้งนี้เนี่ยมันจะเป็นอะไรที่ uncontrollable หรือแบบเกินควบคุมแบบหยุดไม่อยู่อะไรอย่างนี้เลยนะครับแต่ความหนักของเรื่องนี้เนี่ยมันคือว่าคุณเคสซี่เนี่ยเธอมีสามีสามีของเธอชื่อว่าอเล็กฟินครับอเล็กไฟอเล็กไฟไม่ใช่ฟินนะครับอเล็กไฟคุณอเล็กไฟเนี่ยแกเป็นเหมือนกับว่าเป็นเทรนเนอร์ส่วนตัวนะครับเป็นสามีของคุณเคสซี่แกมีอาชีพเป็นเทรนเนอร์นะสามีของเธอเนี่ยก็นั่งอยู่ในศาลนั้นด้วยเพื่อฟังเรื่องราวทั้งหมดแต่ว่าข้อความทั้งหมดที่ผมพูดมาเมื่อกี้ที่เธอแบบว่าอยากไปปาร์ตี้ freak off อยากจะเร่าร้อนอยากจะอะไรอย่างเงี้ยทนายความขอให้คุณเคสซี่เนี่ยอ่านขึ้นมาด้วยเสียงของเธอเองมันเลยกลายเป็นว่าคุณเคสซี่ต้องพูดสิ่งที่ที่สามีตัวเองไม่อยากได้ยินที่สุดอ่ะฉันอยากจะเร่าร้อนท่านผู้ชมนึกภาพดูเมียท่านผู้ชมอ่านข้อความแล้วบอกว่าฉันอยากจะเร่าร้อนนู่นนี่นั่นกับปาร์ตี้ freak off ที่มันแบบหลุดโลกที่มันแบบมีเรื่องแบบอันนั้นน่ะสามีของเธอจะรู้สึกอย่างไรซึ่งในการรายงานบอกนะครับว่าสามีของเธอเนี่ยได้แต่นั่งมองตักตัวเองอย่างเงี้ยมองตักตัวเองอย่างงี้ใช่ไหมครับแล้วก็ทำหน้าแบบ แล้วก็มองไปที่หน้าของภรรยาของตัวเองครับว่าแบบไม่อยากจะเชื่อเลยว่าเธอแบบอย่างนั้นน่ะอะไรเงี้ยเหมือนผิดหวังในตัวภรรยาหรือเปล่าอันนี้ผมไม่แน่ใจแต่ว่าเรื่องราวของเธอมันถูกแบบเผยแพร่บนจอทีวีนะครับในชั้นศาลนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยในชั้นศาลเนี่ยมันไม่ได้มีการถ่ายทอดหรือว่าไม่ได้มีการบันทึกภาพเอาไว้นะครับแต่ว่าตรงนี้มันเป็นการรายงานของนักข่าวที่เขาไปอยู่ในสถานการณ์จริงนะมารายงานให้ฟังนะครับว่าเกิดอะไรขึ้นนอกจากนี้ยังมีหลักฐานชัดเจนนะครับว่าตัวคุณเคสซี่เนี่ย นอกจากจะเป็นคนเข้าร่วมแล้วเนี่ยเธอยังเป็นคนจัดหาสรรหาอีกเป็นคนแบบจัดเตรียมงานอีกซึ่งมันมีข้อความอันนึงครับที่ทนายของฝั่ง DIDDY เนี่ยได้โชว์นะครับว่าตัวคุณเคสซี่เนี่ยส่งข้อความมาว่าเนี่ยเดี๋ยวฉันจะไปซื้อเทียนที่ร้านนี้นะเนี่ยร้านพิสมัยทองคำแล้วจะรีบเตรียมกลับไปจัดกระเป๋าไปจัดของทุกอย่างให้เลยอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็ยังมีข้อความอีกด้วยนะครับว่าตัวคุณเคสซี่เนี่ยบอกว่าในงานปาร์ตี้ Freak Off เนี่ยเราเนี่ยรักกันมากเลยนะเราสุดยอดเลยนะมันสัมผัสได้ถึงความรักอะไรอย่างนี้เลยมันเลยกลายเป็นว่าเอ้าคุณเคสซี่เนี่ยเขาพึงพอใจเนี่ยเขาชอบนี่ไอตัว Freak Off เนี่ยแล้วก็ยังมีข้อความที่แสดงความหึงหวงด้วยนะครับว่าเนี่ยฉันเนี่ยไม่ได้อยากจะเป็นแค่แฟนสำหรับแฟนตาซีของนายนะฉันต้องการความรักจากนายด้วยนะฉันอยากได้ความรักส่วนอื่นๆด้วยหมายถึงว่าคุณเคสซี่แกเหมือนไปบ่นกับ DIDDY นะครับว่าช่วยรักฉันแบบในมุมอื่นด้วยไม่ใช่แค่ในปาร์ตี้ Freak Off อย่างเดียวนะครับแล้วก็มีการเหมือนกับว่าบ่นนะครับว่าเนี่ยนายเนี่ยมีเวลาว่างทั้งวันนะแต่ไม่เคยโทรหาฉันเลยแล้วก็โทรหากันแค่สามนาทีคุยกันแป๊บเดียวก็รีบวางสายอะไรเงี้ยมันก็แสดงให้เห็นนะครับว่าคุณเคสซี่เนี่ยตอนที่คบกับ DIDDY เนี่ยไม่ได้คบด้วยความจำใจแต่มันมีความรักคือคุณเคสซี่เนี่ยชื่นชอบแล้วก็รัก DIDDY จริงๆไม่ใช่ว่าบังคับไม่ให้หนีแบบจะหนีก็หนีไม่ได้เหมือนที่คุณเคสซี่พูดไว้อันนี้มันก็เลยดูเอ้าเฮ้ยอย่างนี้คดีพลิกปะเนี่ยเฮ้ยคุณเคสซี่แกก็บอกนะครับว่าการกระทำของเธอก่อนหน้านี้อย่าลืมนะว่าข้อความทั้งหมดเนี่ยมันมาในช่วงปี สองพันเจ็ด สองพันเก้า แล้วก็ สองพันสิบ คือมันเป็นช่วงที่เธอเนี่ยตอนนั้นเนี่ยยังตกหลุมรักชอน DIDDY อยู่แล้วก็พยายามทำทุกอย่างให้ DIDDY เนี่ยมีความสุขแต่นี่คือตีความนะแต่ว่าตัวเธอเนี่ยคบกับ DIDDY เนี่ยจนถึงปี สองพันสิบแปด คือหลังจากนั้นเนี่ยมันเหมือนตกนรกเลยแล้วเธอก็ยังบอกด้วยนะครับว่าไอ้ปาร์ตี้ Freak Off เนี่ยมันทำให้ตัวเธอรู้สึกแบบว่าเหมือนไร้ค่ามันทำให้เธอรู้สึกแย่กับตัวเองแล้วก็ขยะแขยงกับตัวเองมากเธอรู้สึกอับอายมากจนไม่รู้จะอธิบายความรู้สึกอย่างไรนะครับกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแต่อย่างที่บอกไปครับว่าเธอคบกับชอน DIDDY ตอนที่เธอเพิ่งจะอายุแค่ประมาณยี่สิบต้นๆเท่านั้นเองดังนั้นเนี่ยตอนนั้นมันยังเด็กแล้วก็แบบหลง DIDDY มากอะไรอย่างเงี้ยครับยอมรับว่ารักรักจริงแต่ว่าไอ้ที่โดนทำร้ายร่างกายมันก็ทำให้เธอเริ่มเปลี่ยนใจไงและหลังจากที่เธอเปลี่ยนใจเธอก็แบบกูก็ไม่ไหวแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับนะและหลังจากที่บอกว่าไม่ไหวแล้วเนี่ยเธอก็โดนบังคับให้อยู่ต่อนี่คือเรื่องราวอัปเดตนะครับคดีของ DIDDY ณขนาดนี้นะครับซึ่งในตอนนี้เนี่ยการดำเนินคดีนะครับการสืบพยานการหาหลักฐานอะไรเนี่ยยังไม่จบลงนะครับคาดว่าจะมีการไต่สวนอะไรเสร็จเรียบร้อยเนี่ยอันนี้เฉพาะของคุณเคสซี่นะกรณีของคุณเคสซี่อย่างเดียวเนี่ยคือวันพรุ่งนี้ครับตามเวลาบ้านเราเขาบอกว่าจะหมดในวันศุกร์ก็คือวันเสาร์บ้านเราดังนั้นเนี่ยก็ต้องมารอดูต่อไปซึ่งถ้าหากว่าทางศาลพิสูจน์ได้จริงนะครับว่าเนี่ยได้ทำการบังคับทำร้ายร่างกายคุณเคสซี่อะไรเงี้ยแบบว่าเชื่อในอันนี้ขึ้นมาเนี่ยมันก็ทำให้ชอน DIDDY เนี่ยมีเพิ่มไปอีกหนึ่งกระทงในการติดคุกอันนี้ยังไม่รวมถึงการใช้สารเสพติดหรืออะไรเนี่ยครับอันนี้คือแยกกันนะแต่ที่ว่าประเด็นที่คุณเคสซี่แบบส่งข้อความมีใจด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับมันก็เป็นแค่ว่าฝั่งทนายของชอน DIDDY แค่พยายามจะบอกว่าเฮ้ยชอน DIDDY ไม่ได้บังคับเคสซี่นะเคสซี่มาเองอะไรอย่างเงี้ยครับแค่พยายามลดความผิดของชอน DIDDY ลงไปบางส่วนเท่านั้นเองครับ